ให้มนุษย์เห็นแก่ตัวตาม อาจารย์วินัยว่าทำไมผมพูดแบบนี้รู้ไหม
เป็นการเริ่มต้น
อาจารย์วินัยเข้าใจที่ผมพูดแบบนี้ไหม
เริ่มต้นเข้าใจ พอรู้สึกว่าการเห็นแก่ตัวเบาไปแล้ว พอแล้วก็เลยมอง เห็นประโยชน์ แก่ปวงชน ขยายออกไป
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวก่อน เหมือนกับว่าถ้าหากว่าตัวเองยัง ยัง ว่ายน้ำไม่ไม่เป็นแล้วจะไปว่ายไปช่วยคนตกน้ำได้ยังไง ต้องว่าย
ครับ
ให้แข็งแกร่งก่อน เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
ก็เป็น
ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่เห็นแก่ตัวมาก่อนนะ เราก็จะไม่เจอกับ พุทธศาสนาในวันนี้ ก็เพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละครับ ที่สร้างประโยชน์มหาศาลแก่
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกแยกกม
มวลมนุษย์
ศูนย์ เข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
เป็นเป็นการเห็นแก่ตัวที่มองเห็นประโยชน์ส่วนรวม ที่ให้ เกิดความเมตตา แด่มวลมนุษยชาติ ให้รู้จัก
ทีแรกไม่ได้มองอย่างนั้น ทีแรกไม่ได้มองเลย
เลี้ยวขวาที่ทางแยกแยกกม
ครับ
ศูนย์ เข้าสู่ถนนหมายเลขสองหกสี่
แต่หลังจากที่ เห็นแล้วเนี่ย ถึงจะมาเห็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นต่อ ทีแรกเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้มองถึงประโยชน์ใครมองถึงประโยชน์ตัวเองครับ เห็นแก่ตัวด้วยตัวเอง แต่พอตัวเองเห็นแล้วเนี่ยถึงจะเอามา เอ่อบอกผู้อื่น แล้ว ตอนเลี้ยวขวานะ
ใช่ เจ้าชายสิทธัตถะเห็นแก่ตัว ไม่คิดถึงบ้านเมือง ไม่คิดถึงลูกเมีย
ไม่คิดถึง ไม่คิดถึงลูก ที่ เอ่อ ใครนะ
อย่าพึ่งนะแดงอยู่
อย่างไม่คิดถึง เมียก็มีแล้วหนีเมียไปบวช นะแม่ก็มีพ่อก็มีประชาชนพลเมืองที่จะต้องดูแลก็ก็มี ไม่คิดที่จะดูแล กลับออกไปปลีกวิเวกตัวเองไปหาทางหลุดพ้นด้วยตัวเอง กูไม่เอาแล้วเว้ยกูไม่อยู่แล้วเว้ยใครอยากทำก็ทำไปกูไม่เอาด้วยแล้วกูไปดีกว่า ไปดีกว่า
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณกิติพงศ์น้องนุงนิ้ม
ครับ สวัสดีครับ
ตาวินี จะรีบไปไหนยังไม่มีเรื่องเลย
ไอ้อยู่จอดรถอยู่ที่ตรงสามแยกอยู่สี่แยก
สวัสดีคุณหญิง เมธิรักษ์
แล้ว
ที่เคารพ
พอดีผมกำลังพูดถึง เอ่อเรื่องคนที่เห็นแก่ตัวมากที่สุด ในบรรดาที่เราเจอมา คนแรกใน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสอง
ประเทศไทยในศาสนาพุทธ
ห้ากิโลเมตร
ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะครับ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คนแรกของของศาสนาพุทธเลย
เพราะว่าต้องเห็นแก่ตัวและเห็นตัวแก่ เพราะว่าต้องทำกิจของตัวเองก่อนแล้วถ้าทำกิจของคนอื่นจะไม่เศร้าหมองใช่ไหม
ครับ
ท่านกิติพงศ์
ครับ
อือฮึ
ตรงนี้เมื่อก่อนน้ำท่วมหมดเลยนะ ทีนี้ ทีนี้พอเจ้าชายสิทธัตถะเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยนะครับนั่นแหละคือคนที่เห็นแก่ตัวคนแรกเลย
คุณกิติ
เห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ประโยชน์ความสุขของตัวเองแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้ไปตรัสรู้
ต่อย
ปรินิพพานว่าต้องหลุดพ้นแบบนู้นแบบนี้แล้ว จึงเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นน่ะมาบอกกล่าว มาสั่งสอนมาแนะนำให้กับผู้อื่น เพื่อให้เกิดความหลุดพ้น แต่ถ้าวันนั้น วันนั้น ที่ผ่าวันนั้นวันลบต้นถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่เห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวก็จะไม่มีศาสนาพุทธในวันนี้ นี่คือประโยชน์ที่เจ้าชายสิทธัตถะเห็นแก่ตัวเอง เพราะต้องการหลุดพ้นจากทุกขเวทนาต่างๆไม่เอาละไม่ไม่อยากทุกข์แล้วไม่อยาก แบบนี้แบบนี้แล้วจะไปทำยังไงดีให้หลุดพ้นคือต้องการให้ตัวเองหลุดพ้นนั่นแหละ ทีนี้พอให้ต้องการหลุดพ้นเราถามว่านี่คือความหมายของการเห็นแก่ตัวไหม
ใช่เข้าใจแต่แต่ตอนเกริ่นทีแรกก็บางทีคนยังฟังไม่จบเลยตายซะก่อนแล้ว
เอาคุณจะหลุดพ้นคนเดียวนะ แล้วก็ ไม่รู้
<laughs>
ตอนนี้ท่านท่านกิติพงศ์ว่าเออมันมีสองนัยยะเนาะถ้าแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าเห็นแก่ตัวว่าเหมือนเอาแต่ตัวเองอะไรเงี้ยคือเอาสูตรนี้ได้
ครับ ครับ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าสูตรใหม่หรือว่าคนที่เราต้องปลุกศรัทธาว่าท่านเห็นแก่มหาชน คนอันมากที่จะต้อง เอ่อต้องเดือดร้อนหรือว่าอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์อ่ะ ท่านเสียสละบำเพ็ญทุกชาติทุกชาติเพื่อประโยชน์มหาชนส่วนมากนะ แต่ว่าไอ้แกไอ้เนี่ยคือคือเราจะเป็นประเด็นใหญ่ในการเผยแพร่ไม่ได้เออ
ใช่แต่ว่าถ้าพูดอย่างท่านกิติพงษ์นะยังพูดไม่ทันจบเลยพอเกริ่นก็พวก
อือฮึ
พวกฆ่าไปซะแล้ว
เพราะว่าคนคนคน เอ่อคนที่ที่เคยฟังเนี่ยก็พอจะเห็นไงแต่คนใหม่เนี่ยไม่เห็นแล้วมัน
นี่เขาเตรียมเตรียมสร้างทางข้ามเส้น
บางที เออมันพับเลยมันพับแล้วมันบอกโอ้ยดูสิมันไปพูดใส่ร้ายยิ่งกว่านี้อีกอะ <laughs> พูดในแง่ลบนะเออเนี่ยเราก็ต้องดู
โดนโดนฆ่าตายซะก่อนแล้วผู้เผยแพร่ศาสนาคนนี้โดนฆ่าตายไปซะก่อนแล้วกว่าจะรู้
ดูการเสนอ vision แต่ละคน
โดนกระทืบเลยนะ
ปลายเหตุออก
ใช่
โดนกระทืบ
ใช่แต่ว่าเรา
โดนกระทืบตั้งแต่ประโยคแรกเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่แต่
มันเป็นการดูถูกพระพุทธเจ้าตัวเองอ่ะมันใช้คำไม่เหมาะสมไง
ใช่คือคือฟังไม่ตลอดไง แต่ขึ้นแบบนี้รู้สึกว่า ท่านขึ้นไม่สวยนะครับอันตรายมากเลย พูดให้ฟังได้เฉพาะผู้ที่รู้
ขอร้องนะครับพระเดชพระคุณท่าน
ผู้ผู้ผู้ ผู้ที่ไม่รู้
ท่านพูดอย่างนี้ไม่สวยนะครับ
ผู้ผู้ที่รู้น้อยนี่
ต้องต้องระวังระวังระวังศพจะไม่สวยนะจ๊ะ
อันตรายนะ
<laughs>